สวัสดีชาวลัคนาราศีมิถุนทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ให้ชาวลัคนาราศีมิถุนได้รับชมรับฟังกันนะครับ ในเดือนนี้เนี่ยจะมีดาวยกย้ายนะครับ ในหลายๆดวงด้วยกันนะครับ ก็เรียกว่าจะมี ผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนเองนะครับ ในเรื่องราวต่างๆนะครับเดี๋ยวครูพีก็จะพยากรณ์ เรื่องความเป็นไปในเดือนนี้ให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนได้รับชมรับฟังกัน ครูพีมีเรื่องจะมาฝากนะครับ ก็อยากจะให้ติดตามนะ รับชมรับฟังครูพีไปอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงต่อๆไปเดี๋ยวครูพีจะนำเกร็ดความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับ มาให้กับ ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยได้รับชมรับฟังกันนะครับ เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะ อาจจะเป็นการ ดูดวงชะตาตัวเองคร่าวๆว่าในปีแต่ละปีเนี่ยจะมีความเป็นไป ดีไม่ดีอย่างไรกับดวงชะตาของตัวเองนะครับ เป็นการดูคร่าวๆนะครับของ เรื่องราวต่างๆในแต่ละปีนะครับ ตรงนี้ไงครูพีฝากไว้นิดนึงครับเนี่ยก็กดติดตามนะ กด ซับสไครบ์ไว้กับครูพีด้วยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ซึ่งเดือนมิถุนายนนี้ครับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนเองก็คือดาวพระพุธเช่นเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนเลยนะครับ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยเรียกว่า ในช่วงต้นเดือนเนี่ยอยู่ในราศีเมษนะครับ อยู่ในเรือนราภะของลัคนาเนาะ ก็เรียกว่าอยู่ในเรือนของความสำเร็จนะครับ ถามว่าสำเร็จเรื่องราวอะไรบ้างนะครับกับดวงชะตาเนาะ ก็ดาวพระพุธเองอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์นะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ เป็นดาวเจ้าเรือน ปุตตะด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องราวใหม่ๆนะครับ การ ได้ทำอะไรประสบความสำเร็จนะครับ เรื่องของลาภผลรายได้หรือ เรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับ ตรงนี้เกิดขึ้นกับดวงชะตาได้ในช่วง ที่ผ่านมาต่อเนื่องมาจนถึงช่วงต้นต้นเดือนครับ ไปจนถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ ตรงนี้เรียกว่าพออยู่ร่วมกับดาวปุตตะเนี่ยก็จะมีโชคลาภเรื่องราวต่างๆ บางคนอาจจะมีข่าวดีนะ อาจจะได้บุตรหลานเพิ่มเติมมากขึ้น มีสมาชิกเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะครับ ตรงนี้แล้วก็ มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยก็เรียกว่ามีโชคลาภจากต่างถิ่นต่างแดนเนาะ หรือมีการเดินทางไกลเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับ เรียกว่ามีความสุขอยู่ช่วงหนึ่งของชีวิตเนาะ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวพระราหูด้วยนะ ดาวดาวพระราหูเองเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเนาะ ก็เกี่ยวเรื่องของ อ่าผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยส่วนหนึ่ง ต่างถิ่นต่างแดนด้วยส่วนการเดินทางไกลนะครับ ตรงเนี้ยเรียกว่าเดินทางแล้วมีโชคมีลาภเนาะ เกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุน หรือก็เรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้มีการเดินทางไกลเกิดขึ้นได้ในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่หลังจากวันที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย ดาวประจำตัวมีการยกย้ายนะครับ ยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤกษ์นะ เป็นเรือนวินาศนะเรือนภพวินาศของลัคนา เรียกว่าพอดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ในเรือนวินาศอยู่ในเรือนหลังลัคนานะครับทำให้ ชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยจะมี กิจกรรมบางสิ่งบางอย่างนะครับหรือความเป็นไปของดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีการเก็บตัวมากขึ้นเนาะทำงานอยู่เบื้องหลัง นะครับมีอะไรที่เรียกว่าค่อนข้างจะมีความลับสักนิดหนึ่งนะครับทำอะไรรู้สึกจะมีเรื่องของความ เบื่อหน่ายในบางสิ่งบางอย่างนะครับอาจจะอยากจะมีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเองมากพอสมควรในช่วงนี้นะครับตรงนี้ดาวพระพุธพอยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับ ก็จะมาอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะครับซึ่งดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือน สหัชชะก็คือเรื่องของสังคมเพื่อนฝูงนะครับการติดต่อสื่อสารเจรจาต่างๆเลยนะครับตรงเนี้ยมีเกณฑ์ที่ชาว ลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยอาจจะมีการทำสัญญา นะครับแบบไม่เปิดเผยการทำเอกสารสัญญาต่างๆนะครับหรือมีการคบค้าสมาคมกับเพื่อนฝูงนะ เรียกว่าไม่ค่อยจะเปิดเผยสักเท่าไหร่ลับๆนะหรือมีการสื่อสารมีการคุยกันมีการตกลงกันในบางสิ่งบางอย่างที่ เป็นอะไรที่ไม่อยากให้คนอื่นรับรู้สักเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะมีการติดต่อเนาะกับเพื่อนฝูงโดยการ ประสานงานเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อทางไกลเกิดขึ้นนะครับผ่าน สื่อสารประเภทเรื่องของการสื่อสารผ่านทางสื่อโซเชียลโลกออนไลน์นะครับตรงนี้ทำให้ช่วงหลังจากวันที่เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย ชาวลัคนาราศีมิถุนเองก็จะเรียกว่าค่อนข้างจะเก็บตัวนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีเรื่องที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเปิดเผยสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเนี่ยดาวประจำตัวมีการยกย้ายอีกรอบหนึ่งเนาะจะเดินเร็วนิดหนึ่งในช่วงนี้ก็จะยกย้ายเข้าสู่ ราศีมิถุนเองเนาะทับลัคนาของตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เช่นเคยนะครับตรงนี้เรียกว่า ได้ตำแหน่งที่ ค่อนข้างจะดีนะครับดีกับดวงชะตาตรงที่ดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเกษตรมีความมั่นคงและยังคงอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ดาวพระอาทิตย์เองก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วยนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับตรงเนี้ยพออยู่ร่วมกับดาวประจำตัวก็เรียกว่าเป็นดาวคู่นวิชาการนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยในช่วงช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปเนี่ยจะมี เรื่องราวต่างๆนะครับเรื่องของการคบค้าสมาคมกับเพื่อนฝูงนะครับมีเรื่องราวที่นำเรื่องของผลประโยชน์มาให้นะครับได้มิตรที่ดีนะครับมีเรื่องของการตกลงเจรจาบางสิ่งบางอย่างเนี่ยได้เป็นที่พอใจของชาวลัคนาราศีมิถุนเองนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะครับของช่วงเดือนมิถุนายนนี้ต่อไปครูพีจะเจาะนะครับ เป็นเรื่องๆไปนะให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยได้รับชมรับฟังกันว่าจะมีความเป็นไปอย่างไรบ้างในแต่ละเรื่องแต่ละอย่างของชาวลัคนาราศีมิถุนเองนะครับ เรื่องแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนาะการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยดาวการเงินก็เรียกว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่ค่อยจะมีความมั่นคงส่วนหนึ่งนะครับแม้ว่าการเงินเองเนี่ยจะได้ได้อยู่ในเรือนภพที่ค่อนข้างจะดีนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวซึ่งจะ แทนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ พอดาวพระศุกร์เองเนี่ยอยู่ในราศีเมษเนี่ยมีตำแหน่งเป็นปะ นะครับทำให้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวเรื่องของการเงินเนี่ยเรียกว่าได้เงินมานะแต่ก็จะได้มาแบบไม่ค่อยจะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่นะครับเงินที่จะได้มาเนี่ยก็จะเป็นเงินที่จะได้เรื่องได้จากตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับหรือได้เงินจากต่างถิ่นต่างแดนนะเงินทางไกลนะครับเป็นเงินที่ได้มาแบบไม่เปิดเผยด้วยส่วนหนึ่งนะครับเป็นเงินที่เรียกว่าจะได้จากการ ซื้อมาขายไปนะครับหรือว่าเป็นรายได้ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยได้ได้รายได้เสริมเพิ่มเติมเข้ามากับดวงชะตานะครับเรียกว่าเงินเนี่ยเข้ามานะครับมาได้ในหลายๆทางทั้งทางไกลนะต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นเงินเรียกว่าเงินลับๆเงินไม่เปิดเผยนะหรือเป็นรายได้เป็นรายได้ใหม่ๆในบางสิ่งบางอย่างที่เรียกประเภทว่าอาจจะได้มาจากการซื้อมาขายไปส่วนหนึ่งของชาวลัคนาราศีมิถุนเองแต่เงินที่ได้มาเนี่ยจากหลายๆทางเนี่ยก็เรียกว่าได้มาก็เรียกว่าอาจจะได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับแต่ว่า เรียกว่าพอดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนของราภะของลัคนาเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะ ได้เงินมานะครับค่อนข้างจะ ได้มาตลอดแต่อาจจะได้ไม่มากพอที่ชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยตั้งใจเอาไว้นะครับตรงนี้แต่ว่ารับรองจากตำแหน่งดาวตรงนี้เนี่ย ครูพีก็เชื่อว่าเงินยังไงก็จะไม่ขาดมือนะครับในช่วงเดือน มิถุนายนนี้นะครับของชาวลัคนาราศีมิถุนเองนะครับซึ่งดาวการเงินเนี่ยเรียกว่า หลังจากวันที่สิบเก้ามิถุนายนเองเนี่ยก็จะมีการยกย้ายเหมือนกันเนาะยกย้ายเข้าเรือนวินาศของลัคนาแต่ว่าได้ตำแหน่งเกษตรนะครับอยู่ร่วมกับดาวพระพุธด้วยเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะดาวคู่ธาตุน้ำซึ่งกันและกันเนี่ยก็เรียกว่าจะส่งเสริมกันนะครับส่งเสริมให้ชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยจะได้เงิน นะแบบไม่เปิดเผยเงินลับๆนะหรืออาจจะได้เงินที่เป็นซึ่งเป็นดอกเบี้ยนะครับตรงเนี้ยเข้ามาถึงตัวของชาวลัคนาราศีมิถุนเองนะครับตรงนี้ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะครับดาวการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ยก็คือดาวพระพฤหัสนะครับเรียกว่าดาวพระพฤหัสเองเนี่ยอยู่ในราศีมีนเนาะได้ตำแหน่งเป็นเกษตรในเรื่องของตัวเองอยู่แล้ว ทำให้เรื่องของงานต่างๆนะครับของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยค่อนข้างจะมีความมั่นคงเนาะมีความต่อเนื่อง นะครับยังมีเสถียรภาพในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยได้เป็นอย่างดี ใครที่เรียกว่าอาจจะออกจากงานเนาะนะครับก็เรียกว่าก็มีโอกาสที่จะได้งานใหม่นะครับได้ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับคนที่มีงานอยู่แล้วเนี่ยก็เรียกว่าจะได้มีเรื่องราวที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการ เดินทางไกลนะครับส่วนหนึ่งในช่วง ต้นต้นเดือนนะครับตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ซึ่งดาวการงานเองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะอยู่แล้วนะครับคือเรื่องของความสำเร็จต่างๆนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย ก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนี่ย มีงานที่จะต้องแก้ไข ปรับปรุงต่างเรื่องราวต่างๆเนี่ยซึ่งจะนำมาเรื่องของความสำเร็จนะครับตรงนี้ยิ่งคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะในช่วง เดือนมิถุนายนนี้เรียกว่าการงานห้องจะมีเสถียรภาพนะมีความมั่นคงนะครับไปไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับตรงนี้เรียกว่าค่อนข้างจะการงานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีมีความมั่นคงนะครับ เรียกว่าสามารถที่จะทำงานกับเรื่องราวต่างๆได้นำผลประโยชน์เข้ามาให้ได้นะครับโดยเฉพาะที่บางคนอาจจะมีนะครับมีงานซึ่งเป็นงานประเภทที่อาจจะทำงานประเภทธุรกิจของครอบครัว นะครับสามารถที่จะได้เรื่องของผลประโยชน์นะครับการปล่อยสินทรัพย์บางสิ่งบางอย่างการปล่อยเช่านะครับตรงนี้ก็จะได้เรื่องของรายได้เข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีมิถุนด้วยส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ เรื่องต่อมาเกี่ยวเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีมิถุนเองเนาะดาวสุขภาพเนี่ยเรียกว่าดาวจำตัวเองอยู่ใน เรือนของราศีเมษนะครับอยู่ในเรือนลาภะของลัคนาเนี่ยในช่วงต้นต้นเดือนก็เรียกว่าสุขภาพเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บ้างนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าดาวประจำตัวเองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะครับตรงนี้แล้วก็เรียกว่า มีเกณฑ์นะครับถึงดาว พระเสาร์ด้วยนะครับซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเกิดขึ้นได้ในช่วงต้นต้นเดือนของชาวลัคนาราศีมิถุนเองนะครับตรงนี้ยังไงก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆนิดนึงครับแล้วก็หลังจากวันที่ เจ็ดมิถุนายนไปแล้วเนี่ยดาวประจำตัวเนี่ยยกย้ายเนี่ยครับเข้าสู่ราศีพฤกษ์เรือนวินาศของลัคนานะครับตรงเนี้ยเรื่องราวสุขภาพต่างๆของชาวลัคนาราศีมิถุนเองก็เรียกว่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะครับจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกิดขึ้นกับดวงชะตาสักเท่าไหร่ก็เรียกว่าหลังจากวันที่เจ็ดมิถุนายนไปแล้วเนี่ยสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะมีความแข็งแรงดีนะครับตรงนี้เรียกว่ามีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับใครที่มีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็เรียกว่าจะมีเกณฑ์ที่รักษาหายได้นะครับแล้วก็ดีขึ้นในช่วง ต่อต่อไปนะครับ เรื่องต่อมาคือเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนเองก็คือดาวพระพฤหัสนะครับเป็นดาวดวงเดียวกับดาวการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนเองนะครับดาวพระพฤหัสเองได้ตำแหน่งเกษตรนะครับในราศีมีนในเรือนกัมมะ ก็เรียกว่าเรื่องราวความรักนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับจะเรียกว่า มีความรักที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะครับมีเรื่องราวต่างๆกิจกรรมบางอย่างเนี่ยทำร่วมกันนะครับนำเรื่องของ ปัญหาต่างๆนะครับเข้ามาช่วยกันคลี่คลายหรือภาระของหนี้สินต่างๆนะครับเรื่องของความสำเร็จต่างๆเนี่ยคนรักคู่ครองเนี่ยก็จะเข้ามามีส่วนร่วมนะครับทำให้เรื่องราวของชีวิตครอบครัวเนี่ยมี ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับต่อเนื่องแบบยาวๆนะครับตรงนี้ส่วนคนโสดนะครับก็เรียกว่าคนที่อาจจะยังไม่มีคนตกตกใจนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยก็เรียกว่า ต่อเนื่องตั้งแต่เดือนพฤษภาคมมาแล้วนะครับก็เรียกว่าจะได้เจอเจอนะครับคนถูกอกถูกใจนะคนที่เรียกว่าค่อนข้างจะมีความมั่นคงเป็นอย่างดีนะเป็น คนที่มี การวางตัวดีนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีเหตุมีผลนะครับตรงนี้แล้วก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้พบคนซึ่งเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนนะต่างชาติก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับในช่วง เดือนมิถุนายนนี้นะครับแล้วก็พอดาวคนรักคู่ครองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระอังคารเนี่ยได้คู่ สมควรซึ่งกันและกันนะครับตรงเนี้ย ก็เรียกว่า มีความมั่นคงนะครับมีเสถียรภาพนะครับจะได้พบรักที่เรียกว่าค่อนข้างจะ เกื้อหนุนสนับสนุนกันส่งเสริมผลักดันกันให้มีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะที่ คนโสดเนี่ย อาจจะพบคนรักในที่ที่ทำงานนะครับหรือถ้าเป็นวัยที่เป็นวัยเรื่องของกำลังศึกษากันอยู่เนาะในระดับมหาลัยเนี่ยก็เรียกว่าจะได้พบคนซึ่งเป็นคนที่อยู่ในวัยเรียนด้วยกันนะครับตรงนี้เนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับมาช่วยกันดูแลเรื่องราวต่างๆหรือช่วยกันแก้ไขนะข้อผิดพลาดเรื่องของงานหรือกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำร่วมกันเนี่ยก็จะพัฒนาไปเป็นความรักที่ดีในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับของคนโสดนะครับตรงนี้ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวนะครับของชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนมิถุนายนนี้นะครับยังไงก็ถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีก็ช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ครูพีหน่อยเนาะแล้วก็ อย่าลืมนะครับกด subscribe กดติดตามครูพีเอาไว้ยังไงเดี๋ยวต่อไปเรื่องราวดีๆนะครับครูพีจะนำมานะครับนำมาเล่า นะครับนำมาสอนนะครับนำมาบอกกับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยให้ได้รับรู้รับฟังกันนะอะไรดีไม่ดีเนี่ยจะได้เตรียมตัวตั้งรับเรื่องราวต่างๆนะครับกับชีวิตนะครับตรงนี้เป็นคำพยากรณ์นะครับแบบกว้างๆนะโดยรวมของ ลัคนานะครับของชาว ลัคนาราศีมิถุนนะครับเน้นที่ครูพีจะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักนะครับตรงนี้แต่ถ้าใครอยากจะ ตรวจสอบเรื่องของพื้นดวงชะตาของตัวเองนะครับว่าดีไม่ดีอย่างไรหรือมีปัญหาอะไรในชีวิตเนี่ยสามารถติดต่อครูพีมาได้นะครับมาขอคำแนะนำนะว่าจะต้องทำตัวอย่างไรนะ เรื่องราวต่างๆที่มีปัญหาอยู่เนี่ยจะมีไปอีกนานแค่ไหนจะหลุดพ้นเมื่อไหร่และจะต้องแก้เคล็ดอะไรอย่างไรบ้างสามารถติดต่อครูพีมาได้นะครับตรงนี้ครูพียินดีที่จะ ให้คำพยากรณ์และก็แนะนำเรื่องราวต่างๆกับชีวิตได้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงณตอนนี้สวัสดีครับ